รมชาติสงวนธรรมชาติอาจารย์ปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะครับผมเด็กจะได้ไม่ทำลายธรรมชาติของพวกเรา อาจารย์มีอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มขึ้นอีกนะหนูเพิ่มขึ้นอีกให้มันสวยงามตอนนี้ก็สวยอยู่แล้ว แต่อยากให้มันสวยขึ้นอีก
แบบเรียนระดับอนุบาล นะ นอกจากเตรียมความพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องเรียนจากมุมประสบการณ์ ข้างนอกก็ยังมีแบบเรียนอีกเยอะแยะ
ท่านจะสะดวกขึ้นกว่าเก่าเยอะ เพราะผมก็สงสารท่านผอ.จะอยากได้อะไรโอ้ไปตามครูมาครูก็ ตาลีตาลานวิ่งไปหาไอ้นู่นหาไอ้นี่ เสียเวลาสอนอีกต่างหาก นะฮะนี่ระบบสารสนเทศที่ผมขอแนะนำนะครับ แล้วก็อีกต่อไป
ครูไอดุลนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ฟังเกี่ยวกับนี้ผมก็ไม่สบายใจตรงที่ว่า ให้เด็ก 4-5 คนเฮ็ดจังไดมันก็บ่เป็นไปตามที่คุณครูเฮ็ด สอนซ้อมเสริมแล้วก็แล้ว ซอยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แล้ว บ่ได้นะครับ ผมเคยสอน มันเฮ็ดได้จังซี่มา เฮ็ดไปเล่น จนออกป.6 ไม่ได้อะไรเลยมีครับผมแล้วก็มีอย่างนี้จริงๆด้วยนะ ครับ เขาไม่ได้จริงๆครับ อาจารย์ครับอาจารย์อย่าทิ้งเด็กของผมนะครับ อาจารย์เห็นพุ่มพวงดวงจันทร์ไหมครับ อ่านหนังสือว่าอะไรจักโตเลยครับ เขาเปิดเพลงถึงดวงจันทร์โอ้โหเต้นได้ทุกจังหวะแล้วก็ร้องถ้าเขาร้องสัก2 ครั้งเขาจำได้เลยอาจารย์
ทำอย่างไรมันอยู่ในพันธกิจ ทำแล้วต้องการให้เกิดผลที่ตรงไหน นั่นคือเป้าหมาย ถ้าจะเกิดผลตรงนั้นจะมีรายละเอียดการทำอย่างไรนั่นก็คือโครงการ ในโครงการนั้นมันมีสิ่งที่เราต้องทำอย่างหลากหลาย แตกย่อยออกมาเป็นงานเป็นกิจกรรมนั่นก็คือลักษณะของโครงการเพราะโครงการกับพวกงานมันจะต่างกันตรงที่ว่า โครงการมีระยะเวลาจำกัด ทำเสร็จแล้วก็เสร็จไปในระยะนั้นเลยแต่งานเป็นสิ่งที่ ทำอยู่ตลอดเช่นงานการเงินการพัสดุ งานการเรียนการสอนนี่ต้องทำประจำ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเท่าที่ผมสังเกตดูการกำหนดการของโรงเรียนมันต้องสอดคล้องกับพันธกิจ วิสัยทัศน์และก็เป้าหมายด้วยรวมทั้ง นโยบายของ หน่วยเหนือเช่น ของเขตพื้นที่การศึกษาหรือของกระทรวงระดับสูงขึ้นไปนะครับเราต้องกำหนด ให้มันเป็นไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดสอดคล้องกับการประเมินของสมศ.เพราะของ พื้นฐานนั้นมี 18 ข้อ แต่ของสมศนะมันมี 12 ข้อ แต่เราสามารถที่จะ เชื่อมกันได้ เพราะถ้าท่านทำตาม 18 ข้อของ เขตพื้นที่แล้ว เรามาประเมิน 12 ข้อ 12 ข้อ 12 ตัวบ่งชี้ก็ไม่มีปัญหา